สวัสดีครับผมคิวครับ
ผมนี่เจนฮะ
ครับกลับมาของเรานะครับเกือบพูด TCG แล้วอ่ะเป็นห้องของ Remnant Cat นะครับ MT นะวันนี้เรามาเล่นโปเกมอนกันนะ
โอเค
ระหว่างเด็กนี้เลยแขนเหล็ก EX นะครับ
เป็นของใหม่นะ
ใช่
โอเคผมเป็นของเก่าอยู่นะผมไม่รู้จะเอาอะไรมาสู้คนดีผมเอาพริกแล้วกันผมถูกใจเขา
สโกวิลเลน
ใช่
เป็นชาวสวน
ก็ ผมชอบการแบบว่าทิ้งท็อปทิ้งมือเขาอะ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะทอยให้หน่อยครับรอบนี้
โอเคเอาอะไรฮะ
เอาช่องนี้ชอบออกหัวผมเอาหัว
<laughs> คุณรู้จักคำว่า discredit ไหม
โอเคเลือกเลย
ผมเริ่มก่อน
โอเค3 4 5 6 7
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหผมลงได้
ผมก็ลงได้
เด็กอะไรเนี่ย
คิดว่าคุณลงได้คนเดียวหรือไง
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
อ่ะ
อ่ะผมนี่ครับมิว EX นะครับ
ผมโคโรโบชินะกับเคปไซจิ
โด นก๊อปท่าแน่
เข้าเทอมผมอะดอ อ่ะผม คุณแขนเหล็กใช่ไหม
ใช่
ผมแขนกล Snatch Arm ฮะ
แย่ละ
ใบนี้นะดูมืออีกฝั่งทุกใบแล้วเลือกโปเกมอนหนึ่งใบนะไปใต้กล่อง
เฮ้ยแย่ที่สุด
อ่ะผมขอดูหน่อยฮะ โอ้ โอ้ผมเอาอันนี้โอนแลนนะ
ไม่
อ่ะไปเลย
ไม่
<laughs> ผมมีข่าวดีจะบอกคุณคุณรู้ไหมผมมีอีกใบ
มีอีกใบ อันนี้ไปเลยนะ
<laughs> โอเคมือมีแต่พลังงานแล้ว
โอ้ my god
ผมยินดีแล้วผมชอบมากเลย
เฮ้ยมันปรับใส่ Snatch Arm ด้วยเหรอ
<laughs> ก็บอกแล้วว่าผมชอบอะไรที่มันดูเลวร้ายนะโหดร้ายทารุณ <laughs> อ่ะผม Hyper Ball นะทิ้งออติก้ากับพลังงานนะ
ไม่นะเทือนหน้าผมกะว่าจะแบบปุ๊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 บจะบอด
<laughs> คุณได้แต่ฝันละผมจับฮิซุยเดเดียวีเลยฮะ
no เอ๊ะ
โอเคผมลงเลยฮะจากนั้นก็หมอบการ์ดหนึ่งใบแล้วผ่าน turn
หมอบไม่ได้เขาเดินของจวบ เฮ้ยเอ็กอะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เด็กสายฟ้าไง
ไม่ติดพลังงานแล้วบาดเดินเลย
<laughs> โอเคเข้า turn ของผมนะ
โอ้ my god
อ่ะผมวิวัฒนาการเคปไซจิเป็นสโกวิลเลนเลยฮะ
ครับ
จากนั้นนี่เลยใบแรกที่ผมอยู่เมื่อกี้บนมือทั้งหมดนะจั่ว7ใบ
ทำไมผมไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ
นั่นสิฮะว่าคุณโดนแขนกลคนแปรธาตุไง โอเค
จะแข่งคนอีกใบไหม
<laughs> ผมว่าผมเปิดไปผมเจอแต่พลังงานแน่เลย ผมเก็บไม่ละ มันก็เป็นความคิดที่ดีแต่ยังก่อนดีกว่า อ่ะผมใช้ Hyper Ball นะทิ้งผู้ตัดสินกับ3โจรพี่น้อง
โอเค
โอเคจับโปเกมอน1ใบ
ผมว่าต้องเป็นเคเดียแน่ๆมีสตาร์
เดเดียฮะ <laughs> จากนั้นใช้เลยนะ V Star Star Perfume ฮะค้นหาโปเกมอนพืชหรือพลังงานพืชรวมกัน 5 ใบขึ้นมือได้ เคปไซจิพลังงานโคโลโบชิ แล้วก็ พลังงานฮะ5ใบ
โอเค
โอเคจากนั้นผมก็ ลงเลยฮะปุ๊บปุ๊บ จากนั้นผมวิวัฒนาการโคโลโบชินะ เป็นโคโลท็อกฮะ แล้วก็ติดพลังงานพืช1ใบนะให้ โคโลโบชิฮะ
เพื่อนหนีสินะ
ใช่แล้ว เพราะผมคิดว่าคุณคง ไม่น็อกผมง่ายๆหรอก ดูจากสภาพมือที่ผมเคย snatch arm 2ไปแล้วอะ <laughs> อ่ะผมผ่าน turn เลย
เข้าเถอะครับบัตติหารนี่แหละครับเด็กจัว ผมใช้นี่เลยครับพิโอนี่นะครับทิ้งการ์ดทั้งหมดบนมือโอเคหาการ์ดเขาเรียกว่าอะไรนะ เทรนเนอร์นะ <laughs> 2 ใบ จะสำหรับขึ้นมือนะ Nest Ball กับ Electric Generator แล้วกันนะ โอเคผมใช้ Nest Ball ก่อน ใช้ Nest Ball นะ ผมจำเป็นจะต้องตั้งบอร์ดใหม่แล้ว เดี๋ยวนี้ <laughs> ผมขอเอาผมเกือบผ่านไปจากมิไรดอนนะครับมาบนสนามนะฮะแล้วก็ใช้ความสามารถมิไรดอนนะครับ Tandem Unit นะครับเลือกโปเกมอนพื้นฐานสายฟ้าจากสำรับ 2 ใบนะครับลงมาที่ bench ได้ ผมเลือกแขนเหล็กกับเมลีฟนะครับ เอาล่ะผมจะต้อง เดิมพันกับสิ่งนี้แล้ว
แต่ว่าคุณเสียพลังงานไป5ลูกแล้วนะ ผมว่ายากอยู่นะ มันไม่มีอะไรง่ายแต่โดน Snatch Arm 2ใบแล้ว
ผมใช้ Electric Generator ครับเปิดไปบนสุด5ใบนะครับแล้วก็เลือกพลังงานสายฟ้าจากสำรับ สูงสุดได้2ใบนะผิดที่กับโปเกมอนสายฟ้าบน bench ได้
โอ้
2ใบครับ
ถือว่าไม่เลวนะ
ใช่ถือว่าไม่เลวเกือบไป จากนั้นนะครับความสามารถของ Mew EX นะครับ Restart นะครับจั่วการ์ดจนบนมือเป็น3ใบเนาะผมไม่มีนะผมจั่ว3 1 2 3ผมผ่าน turn เลย
โอเค <laughs> เข้า turn ผมนะ ผมอยากรู้มือคุณจังเลยฮะ ผมขอ snatch arm หน่อยฮะ
อีกแล้วไม่นะ
<laughs> โอ้ยแต่อีคิลิงโกะก็เขาใช้ไม่ได้อยู่แล้วผมว่าถือว่าผมเปิดเกลือนะอ่ะไปใต้กองฮะ
ไม่
อ่ะผมใช้นี่เลยฮะ ความสดใสของนาคาเนะนะจั่วการ์ด2ใบโอ้ยอันนี้3 2ใบ
โอเค
จากนั้นผมสามารถติดพลังงานพืชพื้นฐานจากมือลงที่ตำแหน่งเบนได้นะ มิวเขาเลือด180
ใช่ SP 180ก็ไม่น้อยเกินไป
แต่มือเขามี2ใบอะผมว่าผมอยากทิ้ง พีโอนี่ของเขาจังเลยนะผมติด2ใบให้สโกวิลเลนเลยฮะ
จะได้ไหมนะ จะได้หรือเปล่า เตรียมสับแล้วเนี่ย
โอเคจากนั้นผมวิวัฒนาการโคโรโบชิเป็นโคโลท็อกอีก1ตัวนะ
พอได้แล้ว
อ่ะติดพลังงาน1ใบให้เดเดียนี่ติดปกตินะ
ครับ
แล้วก็ถอดหีเลยครับ
โอเค มีแค่ ใบเดียวเท่านั้นที่ผมต้องการก็คือพิโอนี่นะ
โอเคผมโจมตีเลย140 damage นะ
เจ็บก่อน เจ็บก่อนเขาทำอะไรต่อ
โอเค ผมสุ่มทิ้งมือคุณ1ใบ
อ่ะ พลังจิต พลังจิต
นี่ผมหลับตาอยู่นะผมเอาใบนี้
ติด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 
จากนั้นผมจะได้ทิ้ง top กองด้วยฮะโอเคก็ผ่านแล้ว
ก็เดี๋ยวครับปาฏิหาริย์มีจริงไหมจัวไม่มีเลยนะผมติดพลังงานอีกหนึ่งลูกให้กับแขนเหล็กนะครับ <laughs> มาผมใช้ความสามารถของมิวนะครับ restart นะครับจั่วจนมือเป็น3ใบนะครับผมจั่วอีก2 1 2ผมใช้ความสามารถของมิไลดอนนะครับ Tandem Unit นะครับเลือกโปเกมอนพื้นฐานนะครับ จากสำรับที่เป็นสายฟ้าลงที่ bench นะครับผมเรียกไรชูนะครับ ผมหนีครับเอาแขนเหล็กขึ้นไปนะครับ อ่ะผมตีด้วยท่าแรกครับ Arm Press ครับ160 damage ครับ
โอเค
ผ่านแล้ว
เข้า turn ผมนะ draw ฮะ
ตอนนี้ HP เขา300นะ
ใช่
ถือว่าเยอะมาก
คือถ้าคุณจะอีกครั้งน็อกอ่ะคุณต้องอาร์ไหมอาร์พีอีกรอบหนึ่งเพราะท่าสองนี่ไม่น็อกนะ
ใช่ Arm Press ใช่ขอบใจหลายไม่น็อก
ให้สโกวิลเลนโจมตีเลยฮะสองหัวจับขยี้นะ
140 damage แล้ว
เน้นเสียง 140ฮะจากนั้นก็สุ่มทิ้งมือของคุณใบหนึ่ง
โอเค
ผมว่าอะไรก็ได้ขอที่ไม่ใช่บัตร VIP อ่ะผมว่าใบนี้แหละ
อ่ะ
<laughs> แล้วจากนั้นผมจะทิ้ง top ของคุณหนึ่งใบ โอ้ ยอดเยี่ยม
มาเข้า turn ผมจั่ว ผม Hyper Ball ครับทิ้งการ์ดบนมือ2ใบเนาะ จับโปเกมอน1ใบจากสำรับขึ้นมือ เร็วแลนมานะครับแล้วก็ความสามารถนะครับลูมินัสไซนะครับหาการ์ด support จากสำรับขึ้นมือได้1ใบนะครับ ผมก็หานี่เลยไพโอนี่นะครับ เอานี่ครับโปเกมอนแคชเชอร์นะฮะเมื่อไหร่ความกล้ากับโปเกมอนแคชเชอร์นะครับ โอเคตัดให้หน่อย จากนั้นผมติดเครื่องรางความกล้าให้ไรชูนะครับ แล้วนะครับโปเกมอนแคชเชอร์นะครับพลอยหัวก้อยนะครับ ถ้าออกหัวนะเลือกหนึ่งใบจากของ bench เขาอะขึ้นมาตำแหน่งต่อสู้ หัว
อยากได้ใครฮะ
โคโลท็อกนี่ขึ้นมาครับ
โอเค ปั๊บอ่ะ
ความสามารถของมิวครับ restart นะครับจั่วการ์ดจากบนมือเป็น3ใบสาธุพลังงาน1 2 3ดีจริงๆ <laughs> ติดถึงลูกนะครับ แล้วก็ให้ผมทำอะไรต่อดีเนี่ย ได้ใช้สักทีผมใช้ท่าต่อสู้ครับเครื่องขยายขอบใจหลายนะครับ damage 120นะครับ
โอเคอันนี้นะถึงเขาจะบวก HP ก็ว่าเพื่อ40อะแต่เขาไม่บวกตัวเองนะถึงแม้เขาจะตั้ง2ตัว
เขาไม่นับตัวนี้ ใช่
ใช่
แล้วก็ถ้าเครื่องขยายขอบใจหลายนะครับเราจะได้1ไพ่เนาะแต่ถ้าเกิดอีกฝั่งหมดสภาพด้วยท่าต่อสู้เนี่ยผมจะได้หยิบอีก1ไพ่
อืม
ผมหยิบ2ไพ่นะโอเคผ่านแล้ว
มือเยอะดีนี่ฮะผมอยากทิ้งจังเลย
ใช่ ผมเอามาเพื่อการนี้แหละ
<laughs> อ่ะผมเอาสโกวิเลนกลับขึ้นไปนะ
โอเค
จากนั้นเข้า turn ผมอะดอ ผมจะไม่ให้เขาขอบใจผมเยอะๆละผมจะพอละ ขอบคุณกันรอบเดียวพอนะ <laughs> ผมใช้เนี่ยความสดใสของนาธานีนะจั่วการ์ด2ใบ จากนั้นไม่มีพลังงาน <laughs> แล้วก็ผมโจมตีนะฮะ2หัวจับขยี้นะ140 damage ฮะ
อ่ะตัวนี้ KO ก่อน
โอเคจากนั้นผมจะสุ่มทิ้งมือคุณ1ใบ
ทิ้ง2ใบเนาะ
อ่ะใบเดียว
อันนี้ KO ก่อนอ่ะทิ้งใบหนึ่ง
ผมสุ่มทิ้ง1ใบ ผมว่าผมชอบใบนี้นะ
อะไรกันนะ
ชิปโอ้
โอ้ Electric Generator
ของดี <laughs> แล้วจากนั้นผมจะทิ้ง top ของคุณใบหนึ่ง
โอ้เปปเปอร์
โอ้ ได้ของดีทั้งนั้นเลยจากแล้วก็ได้2ไพรนะ
ไม่ โอเคผมอยู่ขึ้นนะ เข้าเดือนครับจั่วตรงนี้ครับโมโคโค่นะครับวิวัฒนาการเลย
<laughs>
ผมต้องทำยังไงเนี่ยผมเพิ่งขอบใจหลายไปแล้วผมก็จะทำอะไรไม่ได้อีกแล้วเหรอ
ผมก็ขอบใจเหมือนกันฮะได้2ไพ่แล้ว
แย่แล้วสิ ผมติดเครื่องรางความกล้านะครับให้กับมิไรดอนนะครับ EX นะ
<laughs>
ผมลงครับมิไรดอนที่เบนซ์นะครับ
โอเคฮะ
ผมอยากจะจั่วผมโลภผมใช้นะครับ restart นะครับจั่วการ์ดจบบนมือเป็น3ใบนะผมจั่วอีก2 1 2 เอ ทำไงดีนะ ผมติดพลังงานพื้นฐานให้กับไรชูนะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถของโมโคโค่เนาะ Electric Dynamo นะครับ เอาการ์ด
นั่งอ่านอย่างนาน
<laughs> เอาการ์ดพลังงานจากใน ไพ่ในกองทิ้งครับติดให้กับโปเกมอนบน bench
โอเค
จากนั้นผมหนีครับเอาไรชูขึ้นไปเลย โจมตีครับ Dynamic Spark นะครับ ทิ้งพลังงานโจมตีนะครับ60 damage คูณพลังงานสายฟ้าที่ทิ้งไปเนาะ อันนี้เขาเหลือ HP เท่าไหร่
เขา300นะโดนไป160ก็เหลือ140นะ
โอเคผมต้องทิ้ง3ลูก
อืม
ทิ้งไปเลยนะครับ
ทิ้งทั้งหมด
ใช่แต่ก็คุ้มอยู่ <laughs> เอาเลยครับ180นะครับ
โอเคน็อกฮะ
ผมได้2ไพ่
ครับผมเอาเคปไซจิขึ้นแล้วกันฮะ
โอเคครับ
เข้า turn ของผมนะดอ อ่ะผมติดพลังงานหนึ่งใบให้เคปไซจิ จากนั้นวิวัฒนาการเป็นสโกวิลเลนเลยฮะ แล้วก็ มือคุณกี่ใบเชียว
มือ4ครับ
มือสี่ ใช้คำสั่งของบอส
โอเค
เอามิวขึ้นมา
ไม่การ์ดที่แบบ อามิวขึ้นครับ
จากนั้นผมใช้ท่า มัดติดเผ็ดร้อนนะ ทำให้อีกฝั่งติดสภาวะไหม้แล้วก็ห้ามหนีฮะ
ห้ามหนี
ใช่ตัวที่โดนห้ามหนีนะ
ไม่พลาดโอเค
อ่ะสภาวะ ไหม้
อ่ะแล้วก็เจ็บ20เนาะเป็น 160
เมื่อจบ turn โอเคแล้วก็ทอยหัวก้อยฮะว่าจะหายไหม
อ่ะ ถึงจะหายผมก็หนีไม่ได้
ใช่ถ้าหายก็เตรียมลารับได้เลยฮะ
<laughs> ถ้าไม่หาย
<laughs> ถ้าไม่หายนะ
อ่ะ
เอาหาย
หายโอเค
โอเคผมก็ทำอีกรอบไง
เข้าเดินผมนะจัว เฮ้ยโมโคโคนะครับ Electric Dynamo นะครับเอาพลังงานติดที่เบนซ์นะติดให้กับไรชูนะฮะ ติดพลังงาน1ใบนะครับที่ไรชูนะ แล้วก็ติดนี่ครับหินปิดผนึกพงไพให้กับเนโอแลนด์นะครับ
โอ้
แล้วผมกดนี่เลย V Star นะครับดาวแปรธาตุนะครับหาการ์ดที่ชอบจากสลับขึ้นมือได้1ใบ จากนี้เลย Electric Generator
คุณจะเหลือพลังงานสักเท่าไหร่เชียว
แล้วก็ยังแป๊บนึงผมใช้นี่ครับคันเบ็ดชั้นยอดนะครับ
อ๋อเหลือเยอะละ
อย่างน้อยก็3ใบ3ใบก็เข้ากองนะพลังงาน ฉะนั้นผมใช้นี่ครับ Electric Generator นะครับ เปิดท็อป5ใบนะครับ แล้วเลือกพลังงานที่อยู่ในนั้นน่ะติดที่กับโปเกมอนสายฟ้าบนเบนได้ไม่เกิน2ใบ นี่ได้ไปเดียวก็ยังดีโอเค ติดให้กับไรชูนี่แหละ จากมองใช้นะครับเชือกหลบหนีนะครับ
โอ้โห อ่ะผมเอาเดียเดีย
ผมเอาไรชูขึ้นไปนะครับ เอามิวลงมาวิรอดแล้วลูก
เกือบไปแล้วถ้าเมื่อกี้เขาไม่หายไหมนะ
ใช่ ผมใช้ความสามารถของมิวนะครับ restart เนาะจั่วจนมือเป็น3ใบจั่ว2 1 2 มีทางเดียวเท่ากับไม่มีทางเลือกแล้ว เราทำอะไรได้บ้าง ทำไม่ได้ ชูครับโจมตีครับ Dynamic Spark นะ ถอดพลังงานหนึ่งลูกพละ
โอเค 60 Electric Generator ใช้ไปกี่ใบแล้วฮะ
60 ผมว่าครบแล้วนะ
น่าจะครบแล้วนะ
1 2 3 3ใบอยู่
โอ้3ใบ โอเค
หาแล้ว
เข้า turn ของผมฮะ ยอดเยี่ยมผมอยากได้เลยติดพลังงานให้สโกวิลเลนนะ
ไม่
<laughs> คุณได้ยินเสียงหัวเราะอันชั่วร้ายของผมแล้วใช่ไหมผมถอดพลังงานหนีฮะ <laughs> ก็นี่เลย มาผมอันดับแรกอ่ะผมจะทำลายวงจรพลังงานเบื้องต้นของคุณก่อน คำสั่งของบอสฮะ
ไม่โมโคโค่ผม
จากนั้นก็ใช้ท่าโจมตีเลยสองหัวจับขยี้นะ
120 140นะ
140 ใช่
2 3 4 โอเค
แล้วก็สุ่มทิ้งมือหนึ่งใบ ใบไหนดีเอาใบนี้ละกันขวาลายซ้ายดีผมทางสายกลาง โอ้
โอ้
จากนั้นสุ่มทิ้ง
ขอบคุณ
top หนึ่งใบนะฮะ โอ้
โอ้ ไม่นะ
นี่ดีอยู่
คิดว่านะผม
ยังไง full art
ฟูอาร์ตด้วยนะ
<laughs> เข้า turn เอ้ยได้หนึ่งไพร
เอามิวขึ้นไปก่อน โอเคเข้า turn หมดนะครับจั่ว เทคมิไรดอนนะครับ Tandem Unit นะโปเกมอนสายฟ้าจากสำรับวางลงที่ bench ได้ แขนเหล็กนะ ก็ติดพลังงาน สายฟ้านะครับ ที่แขนเหล็ก
โอเค
อ่ะผมคำสั่งบอสครับเอา เรเดียนขึ้นมา
ที่มันถ่วงเวลา นะ
ป้องกันการที่มือผมเปิดเนี่ยบีสคอร์ดนะ
โอ้โห
แต่เขาก็ทิ้งได้อยู่ไม่เป็นไร
คุณ ไม่มีมือแล้วนะ
ใช่ใช้ความสามารถมิวครับรีสตาร์ทครับเอามือเพิ่มใช่
อ๋อแต่ก็มีเหมือนเดิม
จั่วอีก3ใบ1 3โอเค จากนั้นผมเอามิวหนีนะครับ เอาไรชูขึ้นนะครับ แล้วก็ผมใช้ท่าแรกนะครับ First Charge
อืม
นำพลังงานจากในสำรับนับสายฟ้าติดที่กับโปเกมอนนี้ได้นะครับ
โอเคมันใช้ได้เลยใช่ไหม
ใช้ได้เลย
อ๋อแม้เป็น turn แรกก็ใช้ได้เฉย
ใช่แม้เป็น turn แรก
เป็น4ใบ เข้า turn ของผมนะดอฮะ จากนั้นผม คูละละเลยฮะ เอาพลังงาน2ใบ กับโปเกมอน2ใบนะขึ้นมือจากช่อง drop จากนั้นก็ติดพลังงาน1ใบฮะให้เดเดียแล้วก็ถอนนี้เลยไปแล้วไม่อยู่แล้ว quest เขาขอพลังงานอีก1ใบนะ
ใช่
ซึ่ง มาดูกันว่าเขาจะมีไหม
ถ้าผมจั่วได้แล้วก็นะ
<laughs> ถ้าได้นะ
ถ้าได้นะ
โอเคถ้าอย่างนั้น ผมก็ จงตีเลยฮะ
140
สองหัวจับขยี้
ต้องหัวจับขยี้เนาะ140แล้วก็นี่อ่ะ
บนมือเขาว่าผมว่าเขาอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีนะเอาใบนี้แล้วกัน โอ้มิว อ่ะแล้วผมสุ่มทิ้ง top นะถ้าทิ้งพลังงานแล้วก็มันจะ
อ๋อไม่นะ
ก็ผ่านแล้ว
เข้า turn จั่วใช้วิธีบอลนะครับทิ้ง2ใบนะครับ
อ๋อเพื่อรีด
เพื่อรีดดูซิ deck เหลือพลังงานไหม ไม่เอาขึ้นมือนะฮะ
โอเค น่าจะเหลือประมาณ 1-2 ใบนะ ถ้าผม ในหลุมมีกี่ใบฮะ
หลุมผมมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
14แล้วเหรอน่าจะเหลืออีกใบหนึ่งอะผมว่าน่าจะเหลือ1ใบ14 15อาจจะ 1-2 ไงผมว่า อ่ะผมลุ้นกันตรงนี้แหละ
อ่ะความสามารถของมิวนะครับ restart นะครับโจทย์จนมือเป็นเท่าไหร่วะ
3
3 1
<laughs> ไดเช็คเลยฮะ
2 3ผมนี่ก่อนเชือกหลบหนีครับ
<laughs> ผมเกลียดใบนี้จริงเลย
<laughs>
จังหวะเนี้ยผมรู้นะถ้าผมสลับผิดตัวผมแพ้เลย6 4 24 300ผมเอาคนละทอกขึ้น <laughs> ผมรู้ทัน
อันนี้หนีนะ
เพราะคุณมีมิวให้หนีฟรีนะ ถ้าผมเอา <laughs> เดเดียขึ้นนะผมรู้เรื่องเลย
เอามิไลดอนขึ้นนะฮะ จากนั้นผมผ่านเธอเลย
โอเค
<laughs> ถ้ามีฟอสผมจบวะเนี่ย
เข้าเทิร์นผมนะดอฮะอ่ะผมติดพลังงาน1ใบนะถอดหนีเลยฮะ
ไม่
อ่ะจากนั้นผม Hyper Ball นะทิ้ง พิกสโกวิลเลนไปฮะ เป็นเกโคกะฮะ คือจังหวะนี้ผมไม่สนละไอ้นี่โดนขยายก็น็อกอยู่ดีไอ้นี่
ขยายก็ช่างมันเถอะ
ใช่แล้ว
โอเค
จากนั้นผม ใช้ความสามารถของ Radiant เกโคกะเลยฮะ การ์ดที่ซ่อนอยู่ ทิ้งพลังงานนะ จั่ว2จากนั้นผมยังไม่ได้ใช้ support ผมใช้นี่เลยความตั้งมั่นของฮิกันนะทิ้งเคปไซจิกับเดียเดียนะ จั่วตามโปเกมอนบนบอร์ดอีกฝั่งมี6ผมจั่วการ์ด6ใบ3 6
รอลุ้นกันว่าเขาจะทิ้งได้อะไรกับทิ้ง top อะไรผมนะ
มา โจมตีเลยฮะ มัดติดเผ็ดร้อนเนี่ย
20
ห้ามหนี
แหม
แม้คุณจะหนีได้ฟรีก็ตาม
ไม่นะ
หายโอเค
เข้าเทิร์นครับจัว หนีฟรีจะหนีไม่ได้นี่ก็เจ็บโอเค ผมผ่าน turn เลย
โอเค เข้า turn ของผม อ่ะผมขอ ลุ้นอีกหน่อยละกัน นี่เลยฮะเอสการ์ด โจรสาวสามพี่น้องฮะดู
โอ้ my god
5 ใบนะ มีถึง1 2 3โอ้5ใบพอดีโอเคผมขอดูหน่อยละกัน
ไม่ item ผม
ไอ้นี่คุณบัฟผมหรือเปล่าเนี่ยอ๋อแสดงว่าพลังงานคุณอยู่บนมือสินะ <laughs> อ่ะผมทิ้ง <laughs> ยอดเยี่ยมฮะตอนนี้ผมรู้การ์ดทุกใบในเด็กเขาละ
ไม่สลับของผม โอ้ย โอ้ไม่นะเจอโจรสาวไปไม่เป็นเลย
อ่ะ ถ้างั้นผมว่าผมต้องวางแผนเพื่อชัยชนะของผมแล้ว <laughs> การเล่นอะไรกันนี่ อ่ะถ้าอย่างนั้นผม ใช้ท่าเลยฮะ มัดติดเผ็ดร้อนนะ
20นะ
20แล้วก็
ไม่สลับเพียงใบเดียวที่เหลืออยู่
ไม่หาย
ไม่หาย
โอเคฮะ
เขาเดิมครับจั่ว คือผมรู้ว่าสลับผมหมดแล้ว
<laughs> แล้วจังหวะคือสามพี่น้องโดนทุกใบด้วยนะ
ไม่อยากจะเชื่อเลย ผมแก้อะไรได้บ้างเนี่ย เอาผมเปเปอร์ก่อน เปเปอร์ก็ไม่ได้อย่างนั้นหรอ
ตัดเลยนะ
ตัดเลย
จุ๊บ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  มีสองใบก็ตัดนี้แหละ
ผ่านแล้ว
โอเค
เก็บไป20ไป60
ใช่แล้วก็เช็คสถานะ
หาย
หายโอเค
แต่มันก็เก็บไป
<laughs> เดี๋ยวมันก็ติดนะเข้าเทิงผมฮะดอฮะ อ่ะผม <laughs> มัดติดเผ็ดร้อน
เก็บอีก20นะ
แล้วก็ไม่ แล้วก็ทอยด้วยฮะหายไหม
จบอ่ะ เช็คก่อน
ไม่หาย
ไม่หาย ติดไหมอย่างนี้ บนมือคุณมีกี่ใบ
มือผมมีเยอะมากฮะ3 6 9 10 10ใบ
10ใบเลยเหรอ ผมว่านี่เขาหนีแล้วก็ขึ้นมานี้ได้อะ ผมทำยังไงดีนะถ้าเกิดเขายกพลังงานผมจบเลยเขาน่าจะมี หรือว่าผมจะซุยไซด์ตัวเองเอามิวกด
<laughs> คุณมีบอสสินะเพราะผมเห็นเด็กทั้งเด็กของคุณละ
ใช่บีบอสได้ร้อยสวีเปอร์อะ
โอ้โห
ต้องบีคอร์ดออก
โอเค ต้องเอามือหนึ่งใบไปร้อนแล้ว
อันนี้เหรอ
ลอดสีเข้มจังเลย
เอายังไงกับชีวิตดีนะ เขาหนีได้อะผมคิดว่าเขาหนีได้แน่ๆ <laughs> ผมบอสเอาเคเดียมาแล้วกัน
โอเคฮะ
ทำให้ได้มากที่สุดนะที่ทำได้นะ ติดพลังงานให้แขนเหล็กครับผ่านแล้ว
<laughs> ก็สถานะไม่ฮะ
เจ็บอีก20เป็น100
ก็ถอย
บ้าที่สุด หายด้วย
หายโอเค
ผ่าน
เข้าเทิร์นผมนะ
หายเพื่ออะไร
ดอนะต่อได้พลังงานติดก็ถอด
อะไรเนี่ย
<laughs> จากนั้นผมโจมตีนะสองหัวจับขยี้นะ140ทำให้น็อกนะแล้วก็ทิ้งมือทิ้งท็อป
แหละเคโอ
ชนะทุกทาง
เดี๋ยวก่อนมือมีอะไรนะมือมีอะไร พ
<laughs> มีพลังงานกับสลับอยู่แล้ว
ลังงาน มีพลังงานอยู่แล้ว
ใช่
เสียดายอะผมสลับผมอยู่ในเด็กอะผมรู้อยู่แล้วมีหนึ่งใบอะ
ใช่ เนี่ยผมบอกแล้ว S card
แตกครับ โอเคก็จริงๆก็สูสีอยู่นะก็โอเคอยู่
<laughs> ถือว่าตึงมือเอาเรื่องเลยนะฮะ
ใช่ ก็เป็นไงครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราได้นะฮะ
ใช่ ก็อย่าลืมติดตามดูคลิปใหม่ๆนะทั้งโปเกมอนวันพีซแล้วก็ MT Talk นะ
โอเค ยังไงก็ดีแล้วล่ะวันนี้ ยังไงก็วันนี้เราก็สองคนก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ